นิทานพื้นบ้านภาคใต้ เรื่อง เปาะเนกับเมาะเน ณ หมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่บ้านไม้เล็กๆ ติดกับทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน พวกเขาสองคนมีฐานะยากจน สามีชื่อเปาะเน เป็นคนซื่อตรง มีอาชีพรับจ้างไถนา ส่วนภรรยาชื่อเมาะเน เป็นคนฉลาดคอยดูแลความเรียบร้อยของบ้าน วันหนึ่ง เปาะเนได้ไปไถนาตามปกติ ระหว่างพักเที่ยง เปาะเนสังเกตเห็นปลาดุกตัวใหญ่ กระโดดจากคูน้ำมาดิ้นๆ อยู่บนถนน เขาดีใจมาก จึงรีบจับมันไว้ แล้วได้วางไว้บนก้อนหิน จากนั้นเปาะเนได้ไปไถนาต่อ หลังจากไถนาเสร็จได้เวลากลับบ้าน เปาะเนได้มาดูปลาที่วางไว้ที่ก้อนหิน ปรากฏว่าปลาดุกตัวใหญ่ที่จะเอากลับไปฝากเมาะเนได้หายไปแล้ว เขาจึงกลับบ้านไปเล่าให้เมาะเนฟัง
วันนี้ฉันเจอปลาดุกมา ตัวใหญ่มาก
แล้วเธอทำยังไงกับมัน
ฉันวางปลาดุกไว้บนก้อนหิน แล้วไปไถนาต่อ พอฉันกลับมา มันก็หายไป
วันหลังถ้าเธอเจอปลาดุก เธอต้องเอากิ่งไม้เสียบเข้าไปที่เหงือกของมัน มันจะได้ไม่หนีไปไหน และเธอจะได้ถือหิ้วกลับมาได้ เข้าใจไหม
วันต่อมา ปอเนได้ไปไถนาที่แปลงนาแห่งหนึ่ง ระหว่างเดินไปพักเที่ยง ปอเนได้สังเกตเห็นเห็ดขอนขาวขึ้นอยู่ตามตอไม้จำนวนมาก เขาเลยนั่งลงและเด็ดเห็ดทีละดอกไม่เสียบเข้ากับกิ่งไม้ แต่ทุกครั้งที่เสียบไม้ เห็ดก็ร่วงลงสู่พื้นจนเละกระจาย ไม่สามารถนำกลับไปปรุงอาหารได้ ปอเนได้กลับบ้านไปเล่าให้กับเมาะเนฟัง พอเมาะเนได้ฟังจึงแนะนำว่า
คราวหลังเวลาเจอเห็บ เธอต้องหยิบมาใส่ไว้ในชายเสื้อ เข้าใจไหม
วันต่อมา เปาะเนได้ไปไถนาตามปกติ ในช่วงพักเที่ยง เปาะเนได้นั่งพักที่ใต้ต้นไม้ เขาได้ยินเสียงผึ้งจึงเงยหน้าไปดูบนต้นไม้ เห็นรังผึ้งขนาดใหญ่ เขาดีใจมาก และคิดอยากจะเอาน้ำผึ้งกลับไปฝากเมาะเน เขาจึงหยิบรังผึ้งมาใส่ไว้ในชายเสื้อ จากนั้นเหล่าบรรดาผึ้งได้บินว่อนออกจากรัง มากัดต่อยใบหน้าของเปาะเนจนบวมแดง เปาะเนรีบกลับบ้านไปเล่าให้เมาะเนฟัง พอเมาะเนได้ฟังจึงแนะนำว่า
คราวหลังถ้าเธอเจอผึ้ง เธอต้องเอาไฟไปลน เข้าใจไหม
หลังจากโดนผึ้งต่อย เปาะเนต้องพักหยุดงานไปหลายวัน หลังจากหายดี เปาะเนได้ไปไถนาที่แปลงนาแห่งหนึ่ง ซึ่งติดกับชายป่า ในช่วงพักเที่ยง เปาะเนได้เข้าไปหลบแดดในป่า ระหว่างนั้นเขาบังเอิญเจอกวางตัวใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์ เขาคิดอยากได้เนื้อกวางมาทำเป็นอาหาร เขาจึงเอาไม้คบเพลิงไปแหย่ที่จมูกกวาง เมื่อกวางเห็นไฟ กวางได้หนีเตลิดเข้าไปในป่าลึกอย่างรวดเร็ว เปาะเนจึงกลับบ้านมือเปล่าไปเล่าให้เมาะเนฟัง พอเมาะเนได้ฟังจึงแนะนำว่า
ถ้าเธอเจอกวาง เธอต้องเอาเชือกทำเป็นบ่วง
เพื่อดักมัน เข้าใจไหม วันต่อมา เปาะเนได้ไปไถนาใกล้กับหมู่บ้านอื่น ระหว่างไถนาอยู่นั้น เปาะเนสังเกตเห็นกลุ่มผู้ชายใส่หมวกกะปีเยาะเดินแถวเข้ามาหาตน เปาะเนเลยนำเชือกมาทำเป็นบ่วงเพื่อดักขาผู้ชายกลุ่มนั้น พอไถนาเสร็จ เปาะเนได้กลับมาเล่าให้เมาะเนฟัง พอเมาะเนได้ฟังจึงแนะนำว่า
คราวหลัง ถ้าเธอเจอคนที่จะเข้ามาสลาม เธอต้องยื่นมือรับสลาม เข้าใจไหม
วันต่อมา เปาะเนได้ไปไถนาตามปกติ ในช่วงพักเที่ยง เปาะเนได้ไปนั่งพักบนคันนาติดกับชายป่า จากนั้นเปาะเนได้สังเกตเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่กำลังจ้องมาที่เขา เปาะเนเลยลุกขึ้นไปจับมือสลามกับเสือตัวนั้น เสือได้ข่วนมือของเปาะเนจนเป็นแผลลึกและมีเลือดเล็ดออกมา เปาะเนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด พอกลับบ้าน เปาะเนก็ได้เล่าให้เมาะเนฟังทั้งน้ำตา พอเมาะเนได้ฟังจึงแนะนำว่า
ถ้าเธอเจอเสือ เธอต้องวิ่งหนี เข้าใจไหม
الله أكبر الله.
วันรุ่งขึ้นเป็นวันรายอ เปาะเนได้ไปร่วมละหมาดรายอที่มัสยิด ระหว่างนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งได้ยื่นเนื้อกุรบานให้เปาะเน เปาะเนเห็นคนยื่นเนื้อให้ก็ตกใจรีบวิ่งหนีไป และแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เปาะเนต้องอยู่กันแบบอดๆอยากๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ซื่อตรงแบบไม่คิด ชีวิตอาจหายนะได้